สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ สิบแปด สิงหาคม สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับด่วนครับ อัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสี่หกจุดศูนย์ นะครับ เพื่อรองรับการกดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า ซึ่งจะมีการกดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า นะครับ แต่ก่อนที่จะกดยืนยันรับสิทธิ์นั้น สามารถกดอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสี่หกจุดศูนย์ ได้แล้ว ตั้งแต่บัดบัดนี้เป็นต้นไปนะครับ และถ้าเรากดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง กันยายน หกห้า อย่าลืมนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่อยู่แล้วนะครับ เมื่อกดรับสิทธิ์ สิบเก้า สิงหาคมแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง กันยา ใครไม่ใช้สิทธิ์ สิบสี่ วันแรกใครไม่ใช้สิทธิ์ หนึ่ง ครั้ง ก็คือ หนึ่งถึงสิบสี่ กันยาใครไม่ใช้สิทธิ์ หนึ่ง ครั้งเลยนี่เขาจะตัดสิทธิ์นะครับ โดยนับถึงวันที่ สิบสี่ กันยา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า ถ้าหากว่าช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ กันยายนไม่ใช้สิทธิ์เลย หนึ่ง ครั้ง สิบสี่ กันยาห้า สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีตัดสิทธิ์นะครับ เพราะนั้น หนึ่งถึงสิบสี่ กันยาใช้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนที่เหลืออยากจะใช้วันไหนวันใดก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบว่าต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น สิบเอ็ดจุดสี่จุดศูนย์ ก่อนนะครับ แอปเป๋าตังนะครับ จึงจะรองรับนะครับ ซึ่งเราเชื่อมต่อเน็ตนะครับ ถ้าหากว่าเราเข้าแอปเป๋าตังสมมติว่าเราไม่ไม่ได้อัปเดตมาก่อน พรุ่งนี้ สิบเก้า สิงหาเราจะเข้ากดเข้าแอปเป๋าตังเพื่อไปกดยืนยันรับสิทธิ์ ยังไงยังไงมันก็จะให้เรากดอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้ว กดนั่นกดนี่เพื่ออัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่วันนี้เรารู้ข่าวแล้วเราอัปเดตไว้ก่อนจะดีกว่า โดยการเชื่อมต่อเน็ตนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเน็ตแล้ว ถ้าโทรศัพท์ของท่านเป็นระบบ Android ก็ค้นหาที่หน้าจอ Play Store กดเข้าไป Play Store เพื่ออัปเดตก่อนนะครับ ส่วนหน้าจอโทรศัพท์จอโทรศัพท์ใครเป็นระบบ iOS ก็หา App Store ครับ พอเจอไอคอน App Store อยู่หน้าโทรศัพท์ก็กดเข้าไปเพื่ออัปเดตนะครับ ของเราในโทรศัพท์เป็นแบบ Android ก็จะบอกวิธีกดเข้าไปครับ ไปหา Play Store แล้วก็กดตามลูกศรชี้นะครับ กดที่ Play Store นะครับ ระบบ Android นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาใน Play Store ก็มากดค้นหาให้เป็นกระพริบกระพริบนะครับ ดูตามลูกศรชี้นะครับ กดตรงนี้ให้เป็นกระสอบลูกลูกศรกระพริบกระพริบ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับ ทันทีที่เราพิมพ์คำว่าเป๋า พิมพ์สระเอปอปาเท่านั้นแหละครับ ก็จะมีคำว่าเป๋าตังขึ้นมาให้เลือก เราก็เอามือไปกดที่ตัวหนังสือที่ขึ้นมา กดที่เป๋าตังครับ ตัวหนังสือที่ขึ้นมาคำว่าเป๋าตังพอกดเสร็จ ใครยังไม่อัปเดตก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ก็คือ จะมีแถบสีเขียวพร้อมมีตัวหนังสือสีขาวเอาคำว่าอัปเดต เราก็กดอัปเดตนะครับ ส่วนใครถ้ากดเข้าไปแล้วเจอ เจอคำว่าเปิด แถบเขียวคำว่าเปิดแสดงว่าของท่านอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร รอกดยืนยันรับสิทธิ์ทาง เข้าไปทางแอปเป๋าตังรอกดยืนยันรับสิทธิ์ในวันที่สิบเก้าสิงหาคมวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่กดเข้ามาแล้วเจอคำว่าอัปเดตก็กดอัปเดตครับเอามือกดที่แถบสีเขียวตรงสีคำว่าอัปเดตกดเข้าไปครับ พอกดเข้าไประบบก็จะ ดาวน์โหลดและติดตั้งตัวอัปเดตเขาก็จะดำเนินการของเขาไปเรื่อยเราก็รอนะครับ ทำเขาจะ อัปเดตของเขาไปเรื่อยจนในที่สุดก็เสร็จถ้าเขาติดตั้งเสร็จอัปเดตเสร็จก็ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเปิดแล้วก็มือกดเปิดเข้าใช้งานได้ตามปกติครับ ก็จะเข้าไปสู่แอปเป๋าตังเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสี่จุดหก พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็กดถัดไป ก็จะเข้ามา ที่แอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งในการกดเข้าครั้งต่อไปเพื่อที่จะ กดยืนยันรับสิทธิ์นั้นในวันที่สิบเก้าสิงหาเราเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็กดเวลากดให้กดเข้าทางหน้าจอที่มีไอคอนแอปเป๋าตังอยู่ตรงนี้นะครับครั้งต่อไปนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือวิธีอัปเดตไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสี่หกจุดศูนย์ เพื่อรองรับการใช้งานคนละครึ่งเฟสห้าซึ่งสิบเก้าสิงหาจะกดยืนยันรับสิทธิ์ และหนึ่งกันยาจะกดใช้สิทธิ์ คนละครึ่งเฟสห้าได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ